ติดตามสถานการณ์เรื่องของการก่อการร้ายทั่วโลกนะคะที่ล่าสุดมีรายงานเปิดเผยจากสหรัฐค่ะว่าขณะนี้ออสเตรเลียได้กลายมาเป็นประเทศที่เป็นเป้าหมายการโจมตีของกลุ่มติดอาวุธรัฐอิสลามหรือว่ากลุ่ม IS ลำดับที่ 3 แล้วนะคะรองมาจากอันดับ 1 คือสหรัฐและอันดับ 2 คือฝรั่งเศสค่ะ รายงานล่าสุดของกระทรวงความมั่นคงภายในของสหรัฐบอกว่าออสเตรเลียมีชื่ออยู่ในอันดับที่ 3 ของการตกเป็นเป้าหมายการโจมตีของกลุ่ม IS ค่ะโดยมีความเสี่ยงเทียบเท่ากับสหราชอาณาจักรและตามหลังสหรัฐกับฝรั่งเศส รายงานนี้บอกด้วยนะคะว่าสมาชิก IS มากกว่า 100 คนต้องการจะโจมตีหรือว่าวางแผนเล่นงานบรรดาประเทศตะวันตกมาตั้งแต่ปี 2557 แล้วแต่ส่วนใหญ่แล้วจะพุ่งเป้าโดยตรงไปที่สหรัฐค่ะหรือไม่ก็ประเทศที่เป็นผลประโยชน์ของสหรัฐในต่างประเทศและรองลงมาก็คือฝรั่งเศส ส่วนสหราชอาณาจักรและออสเตรเลียตอนนี้กำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่คาดฝันนะคะและก็ยังพบด้วยว่า IS กำลังรวบรวมกลุ่มผู้มีความรู้ในการก่อการร้ายทั่วโลกและกำลังวางแผนโจมตีอีกนับร้อยครั้งค่ะโดยมีเป้าหมายอยู่ในประเทศตะวันตกและถึงแม้ว่าหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายจะสามารถทำลายแผนการได้ไม่น้อยนะคะแต่ว่าปีนี้ก็ยังนับว่าเป็นปีที่ IS ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งในการโจมตีเป้าหมายต่างๆค่ะ